พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะวันนี้มาที่อีเวนต์ใหม่เนาะวันนี้ลงกันถึง สอง คลิปกันเลยทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวอีเวนต์มันไม่ทันนะคะ วันนี้ก็มาที่ Deputy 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 Revenge นะคะ การแก้แค้นของ Deputy อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่ามาเป็นธีมสำหรับการสืบหาข้อมูลก็คือมังกรสายนักสืบกลับมาให้เราเก็บกันอีกแล้วนะ ก็จะมีตัวที่คุ้นหน้าคุ้นตาก็จะเป็นตัวนี้มั้ง แล้วก็สายนักสืบที่มาแล้วไปก่อนหน้านี้สองอีเวนต์น่ะก็มาเป็นเหมือนแบบอีกภาคหนึ่งนี่คือภาคสามนะคะของแบบอีเวนต์การ ตามสืบความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะอีเวนต์นี้นะคะมาก่อน Heroic Race แน่นอน Heroic Race มาวันที่ สิบสี่ นะคะ เมษาซึ่งทรายได้ spoil ตัวใหม่ไปแล้วนะคะ ก็คือ High Colony Dragon นะ เดี๋ยวแปะคลิปด้านขวาให้นะคะ ใครอยากดูมังกรตัวนั้นก็ไปดูด้านขวาได้เลยเนาะก็ดูกันว่ามันน่าเก็บไหมแล้วก็อีเวนต์อ่าคลิปล่าสุดละกันมันเป็นการบอกข่าวสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรหลังจากนี้ก็ไปดูคลิปนั้นได้ค่ะ โอเค อ่า Deputy Revenge เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่มาประมาณ สิบ กว่าวัน ขอไปดูการคำนวณสักหน่อยนะ อ่าแปดวัน ยี่สิบสอง ชั่วโมงเนาะ มันมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็จะมีของให้เราเก็บเนาะจากอีเวนต์ต่างๆ ก็จะมีชิ้นส่วนเนี่ย เสียนี้แหละ อ่ะ เก็บอะไรแล้วเปิดอะไรเจอ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นเหมือนแบบ หลักฐานชิ้นสำคัญที่จะทำให้เราไปสืบต่อได้นะคะ ซึ่งอีเวนต์ก็จะมีอ่าตัว puzzle ตัว grid ตัวแมสนะ อ่าก็ไล่ตามวันที่บอกนะคะ ตั้งแต่สี่ถึงเก้าก็จะมี puzzle สี่ถึงสิบเอ็ด ก็จะมี อ่า grid ซึ่งตอนนี้ puzzle กับ grid ก็มาพร้อมกันนะคะ แล้วก็หลุดวันที่ สิบเอ็ด ไปถึง สิบสี่ เป็นอีเวนต์สุดท้ายก็จะมีแมสนะคะ แล้วก็การเก็บชิ้นส่วนเนี่ยก็เก็บได้จาก สาม อีเวนต์ที่บอกไปตะกี้นะคะอ้อแล้วก็มีอีกอีเวนต์หนึ่งก็คือเป็น runner นะคะ วันที่ เก้าถึงสิบสาม ซึ่งจะมาเนี่ยก็คือจบตัวที่เป็น puzzle เนาะก็ต่อกันเลย แล้วก็เราสามารถไปเก็บชิ้นส่วนนะคะ จากอีเวนต์ข้างเคียงที่แบบมันมีมาก็คือการ อ่าเข้าไปที่ temporary quest นะคะนี่ก็เข้าไปสู้ที่เป็น quest ชั่วคราวอ่าแล้วก็มีการล็อกอินเข้าทุกวันนะคะ แล้วก็มี Dragon ที วี ค่ะ โอเค ก็จะมีชิ้นส่วนพวกนี้ให้เก็บเนาะเราไปดูภาพรวมของเกมกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบจำได้ไหม The Deputy นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าจำได้ไหมในซีซั่นที่แล้วนะคะ ที่แบบมีการสืบหาค้นหาผู้ร้ายอะไรก็แล้วแต่เนาะมาในธีมของนักสืบนะคะ ก็จะมาปรากฏตัวในรอบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเราจะต้อง ไปตามหา She transformed into monster ก็เหมือนกับว่ามีนักโทษแหกคุกเนาะทำให้เราจะต้องไปตามจับตามสืบว่าเขาอยู่ที่ไหนโดยการที่เราจะต้องไปเก็บชิ้นส่วนพวกหลักฐานทั้งหมดเนี้ยอ่ะเพื่อจะไปตามร่องรอยของเขานั่นเอง ซึ่งเขาก็จะมีแผนต่อเนื่องด้วย Follow this story along on our social media to Unreal Madam Medium Riddles อะไรเนี่ย โอ้ ก็คือตามร่องรอยไปนะคะ ก็มีรูปภาพให้เราตามหาด้วย ก็จะต้องตามเนี่ยร่องรอยพวกนี้นะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็อีเวนต์รอบนี้นะคะ จะมีมังกรตัวหลักๆนะ ที่ให้เราเก็บเนี่ย อยู่ใน puzzle นะคะ ซึ่งเป็น Mystical นะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งต้นคลิปทรายได้อ่ะเข้าไปดูในส่วนของ puzzle แล้วนะคะ ก็ไปเก็บที่อีเวนต์นั้นนะสำหรับตัวพระเอกสำหรับรอบนี้นะคะ แล้วก็มีมังกรข้างเคียงตัวอื่นๆซึ่งเดี๋ยวจะไปดูในการแลกรางวัลกันนะ แล้วก็มีของที่แจกมากมายก็เหมือนเดิมค่ะ Joker Orb Titan เพชร orb ต่างๆเนาะ แล้วก็มังกรไปเราไปดูตรงนี้กันดีกว่านะคะ ก็จะมีทั้งหมด โอ้ เก็บของรางวัลประมาณ ห้าหก step นะคะ อันแรกก็จะเป็น step ที่เรียกว่า Find the Deputroll Skull Scale ตัวนี้ชื่ออะไรอะ Deputroll Scale นะ ก็จะเป็น คือชิ้นส่วนอะไรวะ อันเนี้ยเก็บได้สัก ห้า อันอ่ะ ก็จะได้กล่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว L chest เนาะ ก็จะมี L มากมายในหลาย ๆ ตัวหลาย ๆ ตระกูลนะคะ ก็จะมีตกเคสที่เป็นอาหารด้วย อยู่ข้างล่างเลย ตัวเนี้ยเป็นกล่องที่ทรายได้อาหารบ่อยเหมือนกัน ก็เลยจำได้ว่ามันมีอาหารให้เราตกหลุมนะ นอกจากที่จะมี L ให้เราเก็บเนาะ ก็ L ก็จะมีตัวที่แบบอ่าตัวใช้ได้ใช้ได้อยู่ที่มี skill ก็มีอย่างเช่น Usper Dragon นะคะตัวนี้ เอ๊ะทำไมชื่อคุ้นจัง เออ Usper อะไรเงี้ย แล้วก็ตัว L อื่น ๆ ที่บางคนอาจจะอยากได้เนาะ ก็ในนี้ก็จะมีแบบคละกันไปว่าดีไม่ดี แต่ว่าตัว L มันก็ดีกว่าตัวพวกระดับ E Very Rare หรือว่า Common เอาเป็นตัวที่แบบช่วยสู้ในลีกอะไรเงี้ย สลับหมุนเวียนได้เนาะ พอยิ่งมีหลาย ๆ ธาตุมันก็แบบถ้าตัวหนึ่งตายไปเราก็ไปเลือกธาตุอื่น ๆ นะคะ ที่แบบมาช่วยได้ตัวอื่นอะไรเงี้ย ถ้าเรามีสำรอง แล้วก็เก็บได้ สิบ อันนะคะ นี่ก็จะได้ breeding perk นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบการันตีได้เลย อ่ะ ได้มา หนึ่ง ชิ้นนะคะ กับ อ่า เขาจะสุ่มโทเค็นให้อย่างละ ห้าร้อย ห้าร้อย อันนี้ก็ได้รางวัลข้างบนบวกกับข้างล่างนะ แล้วก็มี Find the Inspector Jacket ก็คือหาแจ็คเก็ตนะคะ อันนี้ก็คือเสื้อเนาะ แต่นี่ก็งงเหมือนกันว่านี่คือชิ้นส่วนอะไรวะ รอยเท้าเหรอ โอ้ รอยเท้า อันนี้น่าจะเป็นรอยเท้านะคะอ๋อก็เนี่ยแหละ ก็เสื้อกับรอยเท้าหนึ่งกับสี่สิบนะคะ ก็จะได้ Flame Chest ซึ่ง Flame Chest ก็จะเป็นกล่องที่แจกมังกรที่อยู่ใน Rarity L นะคะ แต่ว่ามี flame หรือว่าไฟเป็นส่วนประกอบเนาะ แต่ไม่รู้ทำไมอันนี้มันตกเคสมาที่ Winter Sun Dragon ได้ เพราะว่าไม่มีธาตุไฟ ธาตุ flame เลย ไม่แน่ใจ bug หรืออะไร ก็เขาก็มาแจกแล้วก็มีอาหารนะคะ ที่ตกเคสได้ แล้วก็จะมีตัวอ่า Joker Orb ที่สุ่มทั้งหมดทุก Rarity เนาะมาให้เก็บกันอีกรางวัลหนึ่งนะคะ แล้วก็รางวัลเกือบรองสุดท้ายก็จะเก็บ สอง หนึ่ง เจ็ดสิบห้า นะคะ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นหมวกเนาะ หมวกนี้เก็บหนึ่ง แล้วก็อันนี้เก็บไปทั้งหมดสอง ซึ่งของที่จะออกยากเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของที่มีน้อย อันไหนที่มีเยอะๆเนี่ยก็คืออาศัยความขยัน เปิดยังไงก็ได้แน่ๆนะคะ ก็ขยันหน่อยก็จะได้แบบเยอะ แล้วก็ครบตามที่แบบตั้งเป้าไว้ แต่ว่าถ้าอันไหนก็คือแบบเหมือนเราพลาดบางอีเวนต์ไปมันก็อาจจะไม่ครบได้ ส่วนอันที่มีน้อยๆเนี่ยก็ต้องลุ้นหน่อยว่าเปิดมามันจะเจอไหมนะคะ อันนี้ก็จะได้ตัวอ่าที่สุ่มนะคะ เป็น orb ของ Deputy Dragon นะคะ ซึ่งมังกรตัวนี้เคยมีก่อนหน้านี้แล้วป่ะนะ หน้าตามันคล้ายๆกับรอบที่แล้ว อันนั้นก็จำไม่ได้แต่ประมาณธีมนักสืบนะคะ อันนี้เป็น Rarity L ค่ะ Element สี่ธาตุนะคะ มี Flame Electric อ่าตัว Terra แล้วก็ Nature นะคะ นี่ก็สายนักสืบ ก็สุ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ <laughs> แล้วก็ สามร้อยหกสิบ นะคะ โอเค ก็มีอาหารไซส์ M อีก สองแสน กว่า รองสุดท้ายแล้วค่ะ Defeat the Deputroll นะคะ นี่ก็เก็บได้อ่าเสื้อสามหมวกหนึ่ง แล้วก็รอยเท้าอีกหนึ่งร้อยนะคะ ก็จะได้ไปเลย Titan Exchange ซึ่งอันนี้ก็สุ่ม Titan ตามนี้นะคะ ซึ่งเป็น Rarity L Titan ก็มีพลังที่เป็น skill เฉพาะตัวคือการมีเกราะป้องกันนะคะ ที่แบบโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะไม่โดน ส่วนครั้งที่สองก็คือถึงจะแบบตีเข้าครั้งที่สองก็คือเกราะกันได้ครั้งหนึ่ง พอครั้งที่สองถึงจะตีเข้าอะไรเงี้ย มันก็เป็นความสามารถของตระกูลไททันนะคะ แล้วก็สามารถผลิตอาหารได้อะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ทรายเคยมีวินไททัน เดี๋ยวทรายแปะคลิปด้านขวาให้ อันนั้นก็จะเป็นมังกรไททันตัวแรกนะคะ แล้วก็ตัวเดียวที่มีในเกาะอยู่ตอนนี้ แล้วก็จะมีเพชรอีก ยี่สิบห้า เมตรให้ด้วย step นี้ สุดท้ายนะคะ ชื่อ Locate the Inspector ค่ะ เป็นอ่า step ที่ต้องเก็บเยอะสุด อ่ะ เก็บได้สามอ่ะหนึ่ง แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะได้เป็น Legendary Orb Chest นะคะ ซึ่งก็จะเป็น orb ของมังกรตัวใหม่ๆทั้งหมดเลย ก็การันตีนะคะ สามอันนี้ก็คือ สามมังกรตัวเนี้ยได้มาเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ orb นะคะ แล้วก็อาจจะมีสุ่มด้วยนะคะ ตั้งแต่ชิ้นส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง แปดร้อย ซึ่งตัวที่สุ่มก็จะเป็นตัว Deputroll Dragon ซึ่งอันเนี้ยจะเก็บได้จาก Puzzle นะ เป็น Rarity L ค่ะ เป็น Mythical ด้วยนะ เป็นตระกูลที่แบบอ่ามีพลังแข็งแกร่งกว่า L ธรรมดานะ แล้วก็มีความแบบธาตุใช้ได้อยู่ก็คือ B Primal เป็นธาตุหน้านะคะ แล้วก็มี War ที่จะได้ใช้บ่อย ส่วน Flame ส่วน Terra เนี่ยก็มาเสริม แต่ว่า Terra หรอ เทราก็โอเคแหละ อาจจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แบบไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่ แต่ก็ อ่ะ สองท่านหน้าดี แล้วก็อยู่ในตระกูล Mythical นะคะ จะมี อุ้ย จะมีอันนี้ด้วย อ่ะ ที่เป็นออฟที่การันตีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ออฟตัวแรกก็จะเป็น Medium Dragon นะคะ ก็เป็นมังกรใหม่เนาะ อย่างที่รีวิวกันนะคะ ก็เป็น Rarity L ค่ะ Element สี่ธาตุ มี Legend มี Nature Flame แล้วก็ Electric นะ มาแบบสายงู อันนี้ก็คือดูหน้าตาแบบน่าจะโกง จริงๆเป็นตัวที่หลบหนีหรือเปล่านะ Welcome to Madame Medium Tense โอเค อ่ะ ตัวต่อไป Sister Dragon นะคะ เป็น Rarity L ค่ะ อันนี้ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับตัวก่อนหน้านี้ที่ถือตัวอะไรนะ แว่นตาใช่ไหม คล้ายๆตัวนี้ สเต็ปนี้ สเต็ปไหน โอ้ไม่ใช่ สเต็ป สเต็ปนี้ คล้ายๆ Deputy Dragon นะคะ อันนี้ก็จะถือแบบตัวแว่นขยาย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่มีแว่นขยาย แต่ก็หน้าตาเหมือนกันนะคะ เป็น Rarity L ค่ะ Element สี่ธาตุนะคะ มี C มี เอ่อ Light นะคะ แล้วก็มี Nature Electric สุดท้ายแล้วนะคะ เป็น Transformation Dragon นะคะ Rarity L Element สี่ธาตุดีอยู่นะ มี Dark มี Pure War เนี่ย ได้ใช้บ่อย แล้วก็ Nature นะคะ นี้ทุกตัวล้วนมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักหมดเลยอะใช่ไหม ตัวนี้ก็มีเป็นน้องหมา ตัวนี้อะโอ้ตัวนี้ก็มีลูกบอล เออเขามีตัวแบบกระปุกกระปิกทั้งหมดเลยแฮะ โอ้ยนี่ก็มีหมวกบิน มีตัวไหนไม่มีตัวบินไหม ไหนดูสิ ใดๆล้วนมีตัวบิน เราก็สามารถมาดูรางวัลได้นะคะ ซึ่งรางวัลที่อยู่ในอีเวนต์นี้ก็จะอยู่เส้นข้างล่างนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นข้างล่างนะคะ ที่แจกมังกร ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มีน้องบินบินอยู่ข้างๆ อ่า มี Eggnog Dragon ด้วย ซึ่ง Eggnog เนี่ยเคยแจกก่อนหน้านี้ก็มีน่าจะสองสามครั้งแล้วนะ แบบวนมาแจกอีกแล้ว เป็น Rarity L นะคะ Element ดีอยู่นะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นธาตุ Ancient World ฝั่งโลกนู้นนะคะ ก็ยังตีคูณสองไม่ได้ แต่แค่เราตีคูณสองชาวบ้านไม่ได้เหมือนกัน เราก็ใช้สามธาตุหลังนะคะ ก็เป็น Pure Light แล้วก็ Ice เดี๋ยวไปตีเขาเอา มีอะไรอีกที่แจก ต้นคลิปจะมี จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า Charging Dragon Rarity L อุ้ย E นะคะ Element สามธาตุมี Light มี Electric แล้วก็มี C อันนี้ก็เป็นตัวที่ต้องเก็บได้จาก Event เท่านั้น ผสมไม่ได้เพราะว่ามีสัญลักษณ์นาฬิกาตรงนี้เนาะ เวลาดูว่าผสมได้ไม่ได้ให้ดูตรงนี้นะคะ ก็จะแจกตามอีเวนต์ อันนี้ก็จะเป็น Full Treasure Dragon ไม่มีอะไร อันนี้ธรรมดา มังกรธรรมดา แต่ว่าสายมังกรเนี่ย ใครจะเก็บเนี่ย อยู่เส้นล่างนะคะ ซึ่งต้องไปเก็บชิ้นส่วนในส่วนตรงนี้ เนาะ รอบที่แล้วที่ทรายเก็บตัว Ultimate Dragon Ultimate Soul ที่ลงคลิปไว้นะ อันนั้นก็เหนื่อย เหนื่อยล้าจริง ไม่เคยรู้สึกว่าจะต้องมาเล่น Puzzle ได้แบบจริงจังอะไรเบอร์นั้นอะโอ้ อันนี้ก็นะ บางทีก็แบบ ปัดไม่ไปด้วยนะ ไม่เข้าใจเนี่ย พอเราได้อันนี้ใช่ปะ เราก็แค่ปึ๊บ เงี้ย นี่ มันก็จะแบบทำให้เราแบบได้คอมโบเยอะๆด้วย ก็ลองดูว่ามันมียังไง บ้าง ถ้าเราเจอตัวดาวเนี่ย มันจะโชคดีมาก แต่ว่าเราต้องพยายามเอาไปใกล้ๆตัวที่เราแบบอยากจะได้เหมือนกันนะ แบบว่า เอามาใกล้ๆก่อน บางทีบางตัวที่เราอยากจะสลับอย่างเช่นแอปเปิลหรือว่ากล้วยไม่ใกล้เนี่ย มันก็จะแบบ โอ๊ย ก็จะต้องแบบ พยายามให้มันใกล้เข้าไปอีกอะ่ะ มันก็จะแบบเสีย move นะคะ ในการที่จะขยับ ซึ่ง move ก็คือหมายถึงตรงนี้นะคะ ที่เรียกว่า puzzle move นั่นเอง นี่ จบแล้วนะคะสำหรับอีเวนต์นี้ก็เอา ได้ของเฉยอันแรกก็จะเป็น Mystery Food Box เจ็ดหมื่นหกพัน กันเลยทีเดียว เย่โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ตอนนี้ ว้าว summon เสร็จแล้วอ่ะก็สนอตแวมไพร์ดราก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟักไข่กันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวรอติดตามได้นะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอสายฟักไข่แล้วเอาไป train ให้เรียบร้อยก่อน ก็จะพาไปสู้แล้วดู skill ดีกว่าว่าน้องเป็นยังไงนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวแวมไพร์ตัวที่สามของทรายแล้วเนาะที่เกิดจากการอัญเชิญนะคะ พยายามเก็บชิ้นส่วน ก็ ต้องไปเช็คตรงนี้สักนิดนึงว่ามีอะไรให้เราซื้อไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการเก็บ orb ที่เราอยากได้นะ เก็บแบบด้วยการซื้อแหละ แต่ว่าก็ดูว่ารอบนั้นนะมันมีตัวที่เราอยากได้ไหม แต่ตัวที่เราสามารถซื้อไม่ต้องคิดเลยก็คือ ข้างหลัง กดซื้อไป ซื้อ H ด้วยทองได้ เก็บไปก่อนอะเก็บให้มันมีชิ้นส่วนแบบส่วนหนึ่งไปก่อนนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นมังกรที่ดีนะ มี L กับ H นะคะ ด้านขวา แต่ด้านซ้ายมาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะแบบซื้อด้วยเพชร ถ้าเราแบบเหลืออีกนิดหน่อยหรือเราอยากจะมีแค่ orb ตั้งต้นเนี่ยมาซื้อตรงเนี้ยด้วยเพชรอะนิดๆหน่อยๆเพื่อให้เป็น orb ตั้งต้นก็ได้ แล้วก็ไปอาศัยในการสะสม Joker Orb นะคะ เพื่อเป็นส่วนประกอบในการอัญเชิญ อันนี้ก็ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งแล้วก็รอ summon Unlimited ซึ่งตอนนี้เอาอีกแล้ว Joker Orb L เราก็แบบเหลือแค่นี้อีกแล้ว <laughs> คือแบบโอ้ยอะไรก็ไม่รู้แบบนะ ต้องไปเก็บเพิ่มนะคะ โอเค วันนี้ไปละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้